สร้างสรรค์ความบันเทิง ดูเพลินๆ สบายๆ สไตล์ Angel Channel
เรายังไม่เห็นเลย
เขาบอกว่าต้องมีคนแคป
คนไหนวะ ชูกของหนูซาร่าค่ะซาร่ากบต้องร้องเพลงลืมพูดซิปร้องไงอะ
ไอ้นี่ไง
ใครลืมรูดเมื่อกี้
แต่งตัวมาดเมน
ใคร
อะไรนะรู้พูดซิมร้องไงนะ
คุณปานมันนะโก
เออ
โอ้โหแล้ว อย่าแคปนะครับ
หนูว่ามี
เต็มเลยแน่นอน
หนูว่ามี
ยังไม่เห็นเลยที่ไม่ตาดีจังอะ
หนูนั่งอยู่หนูยังไม่ได้เห็นเลย
ใครรายงานตัวแล้วฉันอ่านพอดีปกติฉันจะอ่านแล้วฉันจะไปบอกข้างหลังนี่ปากไวเกิน
เขินนะ จริงๆ
คือเหมือนอ่านคอมเมนต์เข้าใจปะ
ไม่แต่แบบ คืออย่างงี้คืออย่างงี้ครับว่าวันนี้ตอนแรกอะก็คือไปไปที่วัดเนาะแล้วคือรอบมันคือหนึ่งทุ่มแล้วขับรถกลับมาไม่มีสติเลยคือรีบไงรีบด้วยแล้วก็แบบวันนี้เรื่องอะไรคือคือสวดเสร็จก็ทุ่มครึ่งวันเนี้ยที่ที่ขับกลับมาแล้วรถติดมากเส้นบรมอ่ะวันนี้ติดอะไรก็ไม่รู้
มากเลยใช่วันนี้ติดมากพี่พีทบ่นติด
จริง
โทษนะหนูไม่ได้ตาไวทุกคนคนในไลน์จ้า
มาก สุขแห่งชาติไง
อ่ะเดี๋ยวหนูจะกดให้ดูอันเนี้ยใครจะเอารีบ
ครับ
พี่พี่บุ๋มรู้ไหมว่าเรายัง
กดเพราะราคาดีมาก
ๆเดี๋ยวจะปรับเป็นราคาสามร้อยเก้าสิบแล้วนะครับ
ไม่ได้พูดสินค้าอะไรเลย
หา
ตอนนี้คือได้ flash sale อยู่
เร็วๆ
เรายังไม่ได้พูดอะไรเลยตอนนี้ตะกร้าฮอตเท่าไหร่หรือปะ
เท่าไหร่
สี่ร้อยสิบเจ็ด
ไม่จะบอกว่า
จะหมดแล้วเหรอ
วันวัน
เร็วๆ
วันนี้ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทกับครีมครึ่งกิโลเนาะ
ใช่
แล้วจริงๆเนี่ยครับครีมอันนี้คือบี
แล้วดูขวดเถิดดิ
พี Lycopene Sunscreen Lotion เนาะก็คือ ไลโคปีนโลชั่นนี่แหละซึ่งไลโคปีนก็เป็นสารจากมะเขือเทศนะครับ
อยากเล่นเล่น
ต้องรีบกดได้ได้พูดได้
ได้แล้วก็มัน ได้แล้ว
อุ้ยอุ้ย
มันอุ้ย
นี่ดูดิ
คือมันเป็น tone up พี่พีท
ก็คือ ใช่ใช่มันเป็น tone up ด้วยก็คือ
กลิ่นประมาณไหนดมสิหอมไหม
หอมไหมหอมมากนะ
หอมก็คือผิวจะ step up หนึ่ง step
หนึ่งหนึ่งถึงสอง
นะครับ
ไปไหนกันนะ
แล้วตัว
เห็นปะ
ไปแล้วเหรอ
เรา
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
ฮะสวัสดีครับ
จึงปะเห็นปะดูดิ
ก็จริงๆอะครับตัวตัวนี้เนาะไอตัวไลโคปีนโลชั่นเนี่ยก็ตรงไปตรงมาฮะมันช่วยเรื่องต่อต้านอนุมูลอิสระกับเรื่องของผิวอยู่แล้วเราพูดได้แค่ไหนเนาะ
ใช่ ไม่ไม่กดกด
จะมีคูปองอีกไหมเธอราคานี้จะได้อีกหรือเปล่าเธอรีบกดก่อน
แต่หอมมากนะหอมมาก
ใช่อ่ะไหนดมสิ
หอมจริงกลิ่นมันเป็นมันคือกลิ่นอะไรอ่ะมันก็มะเขือเทศปะกลิ่นอะไรอ่ะมันคือกลิ่นอะไรอ่ะ
หอมหอมแบบ
counter brand แต่ว่า
ก็คือจริงๆอ่ะเด็กตั้งแต่อายุสามปีขึ้นไปใช้ได้ถูกไหมครับ
แล้วมันซึมไปเลยอ่ะดูดิ
เด็ก
เธอ
สามปีขึ้นไปนะ
เอาหมดแล้ว
หมดแล้วตะกร้าแรก
ฮะ
หา
หา
ยังไม่ได้เล่าเลย
ยัง
จบ
อะไรอ่ะร้อยบ้านแล้วเอาหมดแล้ว
เธอไม่จ่ายตังค์หรือเปล่าเธอจ่ายตังค์ยังสินค้าหมดแล้ว
จ่ายตังค์ให้หน่อยนะครับเพราะว่า
หมดแล้ว
ราคานี้
ใครที่อยู่ในตะกร้าค่ะได้ตะกร้าจ่ายตังค์ได้เลยค่ะนี่มันยังไอ้นี่
คุณพี่ใส่ไปเท่าไหร่คะเนี่ย
ราคาเนี้ย
ไม่มีพี่พีตอนนี้ตะกร้าหมด
ใน อะ
ขออีกได้ไหมพี่พี่ขออีกไหนไหนเราก็ลืมพูดซิปแล้วอะ
เติมให้หน่อย
ตะกร้าสองเลย
โอ้โหลืมรูดซิปใครลืมรูดซิป
พี่พีทอะลืมพูดซิป
งั้นเดี๋ยวเรามีตะกร้าที่สองให้
ไม่มีใครเห็นเลย
มีตะกร้าที่สองให้เนาะ
ได้ไหม
ได้
อ่ะเดี๋ยว
แต่ก็ยังได้อยู่ราคานี้ใช่ไหม
ได้ราคานี้แต่ว่าให้รีบกดนะเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นราคาโปรแต่ว่าสามร้อยเก้าสิบ
เราจะมาขายแค่นี้เหรอครับ คือคือตอนนี้
อ๋อ
ตอนนี้ได้ flash sale
ราคา ราคาปกติก็คือสามร้อยเก้าสิบเนาะที่
โอเค เดี๋ยวหนูเพิ่มให้แป๊บนึง
ใช่
ที่จะกดได้แต่ว่าวันนี้ในไลฟ์เนี้ยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าแต่เดี๋ยวรอขอเติมก่อนหมดแล้วรอบแรก
อ๋อ
ก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ากับครีมครึ่งกิโลครับ
คนท้องใช้ได้ไหมคิว
ใช้ได้ไหมคะ
ไม่ได้เลย
คนท้องใช้ได้
ไม่ได้ไม่มีสารอันตรายอะไร
กำลังจะสั่งหมดเฉยใช้ได้ค่ะคนท้อง ตั้งครรภ์ใช้ได้
ทุกคนรอตะกร้าแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเขากำลังทำตะกร้า
ดูดิ
ที่สองให้นะ ทุกคนรีบกดนะ ราคานี้ปกติมัน
หนูทายดูอีกรอบป่ะนี่มันซึมเข้าผิวไปแล้วนะแล้วดูเป็นผิวแบบ
นี่มันขาวอ่ะมันขาวขึ้นหนึ่ง
มันใช้ได้ป่ะ
กระจ่างกระจ่างขึ้นหนึ่งสเต็ป
เออมันระวังนะบางเขาเห็นเขาบอกว่ามันใช้ไม่ได้
มันไม่ได้ทำให้ขาวเพิ่มอ่ะเออ มัน
ไม่ไม่ใช่หมายถึงว่าใน TikTok เขาไม่ได้พูดหรือว่าไม่น่าใจกดมันอะ
ช่างบอกว่ากระจ่างได้
แต่ว่าเมื่อกี้พี่พีไม่ได้พูดกระจ่าง
โทษค่ะโทษครับ TikTok โทษครับ
เมื่อวานในใน เมื่อวาน TikTok หนูก็โดนไปตั้งหลายอย่าง
จริงไหมเนี่ย
เออ
เอา
<laughs> เราจะโดนทุกวันไม่ได้
แต่ว่าไม่โดนลบคะแนนใช่ปะ
ถ้าถามใช่ไหม ช่วยกัน นิดนึงนี่
อ่ะตะกร้ามาแล้วนะคะ
ยู วี เอ
ตะกร้ามาแล้วนะ
คือมัน
อ่ะเธอดูเธอดูในตะกร้าได้เลย
ร้อยเก้าสิบเก้าบาทถูก
ง่ายกว่า
จริง
มาก
ฉันว่าเธอดูในตะกร้าว่า
เน้นบำรุงผิวแล้วก็ปรับผิวกระจ่างใส
แต่ว่าฉันว่าให้เธอดูว่า มันเป็น tone up อะ
เออ
อ่ะแล้วปริมาณเยอะและเป็นขวดกดง่ายแล้วดูหิ้วได้แบบนี้มันเก๋กูดขนาดไหนซื้อติดไว้ขวดหนึ่งมันไม่พอป่ะอย่างเงี้ย
ถูก
พี่พีแล้วผู้ชายทาได้ไหมคะ
ติดขนไหมคะเขาถาม
ทาได้เลย
โอ้ดูดิ
ไม่แล้วเนื้อมันโอเคนะมาก
ผู้ชายบางคนก็ดูแลตัวเองก็แบบ
ดู
ตะกร้าใหม่ตอนนี้ฮอตสามร้อยหกสิบเจ็ดแล้ว
ทาข้างนี้ทาทีละข้างมาเดี๋ยวทาให้
เฮ้ยทำไมมันขายดีขนาดนั้นน่ะ หอมนะ
มา
หอมอยู่นะ
หอมพี่จุ๋มมาลองทาหน่อยแล้วพี่จุ๋มมา
ไม่แต่มัน
หอมนะ
ไม่แต่ครีม
มันคือกลิ่นอะไรอ่ะหอม
ร้อยร้อยเก้าเก้าได้ครีมครึ่งกิโลอ่ะนึกออกไหมฮะ
มาพี่จุ๋มมาทาตรงนี้ให้เห็นหน่อย
กลิ่นหอมติดผิวด้วย
ข้าง
ติดขนไหมพี่ติดพี่
ไม่พี่พีไม่มีขน
ไม่ติด
อ๋อหนูมีอ่ะหนูมีขน
อ่ะพี่พี่ทำงี้ค่ะสองฝั่งครับ
คิวเลยคิวทัน
เออผู้ชายทาได้
อุ้ยสวยดี
ทำไมพี่
หมดอะไรหมด
ทำไมพี่พี่หมดอีกแล้วเหรอ หมด
เธอโกหกฉันมาเนี่ย
เฮ้ยเป็นไรกันอะ
จะเดี๋ยวนะใครกดไปจ่ายเงินก่อนนะครับเดี๋ยวราคามันเด้งเนาะแต่
พี่บุก ปักตะกร้าไม่ถึงหนึ่งนาทีฮอตห้าร้อย
แต่ แต่ว่าราคานี้อ่ะ
ตะกร้าหมดอีกแล้ว
ดีวะ
อย่างที่บอกอ่ะตัวนี้เพิ่งเปิดตัวเนาะเพิ่งเปิดตัวมาไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์ครับแล้วก็ราคาเนี้ย
จริงเหรอ เอามาลองสิ
ดูดิ
ใช
จะมีแค่รอบนี้แหละ
่ ใช่
แล้วก็จะหมดจะกลับไปเป็นสามร้อยเก้าสิบเป็นราคาของเขาละ
โอเคเราลงไลฟ์เลยค่ะหมดหมดละ
ได้
วันนี้ทำงานแค่นี้แหละพี่พีทง่ายปะ
ไม่จะบอกว่าจริงๆอะครับ
คือเราขอตะกร้าที่มันจริงจังกว่านี้ได้ไหมคะ
เออหอมอ่ะ คุณพี่คุณพี่เพิ่มตะกร้า
นี่ เรา
คุณพี่
มาเยอะๆเลยคุณพี่จะขาย
พี่พีท
อ่า